เช้านี้เราเริ่มต้นที่ ปลายหาดสวนสนนะครับ วันนี้ระยะกิโล ประมาณ
เจ็ดสิบโลหรือแปดสิบ
อืม
ประมาณนี้
ประมาณนี้ ไปไปเลย หกโมงสี่สิบห้านะครับ ออกจากลาน ไม่ใช่ ออกจากสวนสน เดี๋ยวเราจะไป ร้านกาแฟมาหาสมุทรนะครับ ซึ่งอยู่ นู่นเลยนะครับ ปากน้ำประแสนะครับ ซึ่งเป็นชุมชนโบราณนะครับ ข้างในเขามีเป็นที่พักด้วยเป็นโฮมสเตย์นะครับ บรรยากาศค่อนข้างสวยเลย ก็เดี๋ยววันนี้พาไปดูครับ
ยังไม่เห็นเขาใช่ปะ
อะไรนะ
ยังไม่เห็นเขาใช่ปะ
เห็นเยอะ
ไอ้สมาธิต่ำ
พอไม่เห็นไม่เห็น
เหรอ
<laughs> วันนี้เราจะไม่ไปทางแหลมแม่พิมพ์นะครับ เรามาสำรวจเส้นทางนี้ ดูใน Google Map ทางนี้มันไปทะลุ อนุสาวรีย์สุนทรภู่ได้ ก็ จะย่นระยะทางไปนิดนึง แล้วก็ไม่ได้เจอ ทะเลนะครับ ตรงอย่างเดียวเลยเส้นนี้ ระยะทาง สิบห้ากิโลนะครับ จากจุดสตาร์ทมา คลองลาวน รถหลังนะจ๊ะ วัดแกงก่ำ พอดีนะครับ เดี๋ยวเราไปอีกพักหนึ่งมันจะเจอตึกสีชมพูอยู่ด้านซ้ายมือเราจะเลี้ยวซอยนั้น
ดีครับ
วันนี้มา
พี่ต้อมอยู่ไหนพี่
ครับพี่บอย ก็ เฮ้ยพี่อยู่งานอะไรแต่เสียงเหมือนงานผมก็ก็เข้ามาซอยข้างวัดวังว่า
อ้าว <laughs> พี่ยังตรงพี่ยังตรงมานิดนึง
ใช่ป่ะ
โอเค
อ้าวเจ๊ ไปได้ปะเนี่ย
พี่ พี่ไปตามเส้นทางนั้นได้พี่จะไปถูกไหมล่ะตามตามที่ผมทำเอาไว้อะ
ผมผมลองดูเดี๋ยวผมดูอ๋อพี่ต้องต้องเลยวัดไปอีกเหรอ
พี่ต้องดูใน เลยวัดมาพี่ที่ผมบอกว่าตึกสีชมพูไง
ก็มาผมตึกชมพูตรงนั้นน่ะ
ของพี่เนี่ยคือเข้าไปตรงแยกไฟแดงถูกป่ะ
ก่อน ใช่ผมเลี้ยวขวาแยกไฟแดงเลย
พี่พี่พี่มาไกลยังอะ
ผมเข้ามาประมาณสัก สามโล
อ๋อสามโลก็ไกลนะ
สามโลอ่ะพี่
มันจะมีมันจะมีถนนเลี้ยวซ้ายออกไปน่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่มาเลี้ยวซ้ายเลยเดี๋ยวมันจะเจอมันจะเจอถนนที่ผมจะตัดไปเนี่ย
อ๋อ อ่าอ่าอ่าโอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปรอแถวปะแถวนั้นก็ได้
ซ้ายไป อ่าครับครับครับ
โอเคครับครับ ก็เดี๋ยวไปเจอพี่ต้อมข้างหน้าครับ ทางมันจริงๆแล้วมันก็เจอกันได้หมดอ่ะใช่มันไปได้หลายทาง นี่ไง ทางไปทุ่งโป่งทองได้ ไปทุ่งโป่งทองไปสะพาน ไปวัดราชบัลลังก์ได้ เราก็ต้องไปทางนี้แหละ ตอนนี้ ระยะทาง สามสิบกิโลนะครับ เยาวรัตน์ตามหลังมาอยู่ อันนี้คือแม่น้ำประแส นี่ไงสะพานทะเลน้อย ท่ากระผัก พักหรือผักวะพอพาแม่กาดกอไก่ พักท่ากระพัก เอออ่านผิด
มาจากออกมาจากสวนสนเนี่ยนะครับ ผมว่าผมผมนึกว่าผมเฮ้ยทำไมผมข้ามแม่น้ำแล้วผมฟังถูกทางเปล่าวะ
ถูกพี่เข้านี่ไง
เกือบหนูไปเข้าเรือประแสเมื่อกี้
อ่าแล้วแต่ว่าพอไปถึงเรือรบก็มีสะพานประแสสินก็ออกแหลมแม่พิมพ์ได้อีกเหมือนกัน
อ๋อจะกลับเส้นนั้นกันนะครับ
อ๋อได้ พอดีได้รอบพอดี
<laughs> เจ็ดสิบโลพอดี ถึงแล้วนะครับ ชุมชนโบราณ ปากน้ำประแส อ่าเปิดครับ ระวังลื่นระวังลื่น ใส่แมสก่อน เอาพี่เลย <laughs> พี่ใส่ไง นี่ปะ ถึงแล้วนะครับ มาหาสมุทร โอเคเข้าไป มาที่นี่ ใช่ ตั้งสะพานลัดไงอ๋อ <laughs> สะพานไม่มี พี่หาน่าจะง่ายกว่าผมผมมา สะพานไม่มี อ่ะ
กาแฟใครยังไม่หมด
กาแฟพี่ เก้าโมงสิบห้าใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะกลับกัน แล้วแล้วนะคะ เปียกเลย สี่สิบกิโล
ไปทางไหน
ไปทางนี้ ขึ้นสะพานกลับ บ้านพิพิธภัณฑ์ประแสนะครับ น่าจะเปิดทุกวันหยุดมั้ง ก็เหมือนกับมีรูปเก่านะครับของที่นี่ เป็นชุมชน ส่วนนี้ก็เรือ เรือประแส เรือรบประแสนะครับจำลอง
ลองดูนะร้อนๆมันไม่ได้
ยี่สิบนี่ผมนี่
กระจายเสียงนะคะเพื่อเสนอข่าวสารช่วงนี้เป็นกรณีพิเศษ ข่าวสารที่จะประชาสัมพันธ์ช่วงนี้เป็นกรณีพิเศษนะคะ
ออกซ้ายก็ได้ตัวเล็ก ซ้ายเนี่ย
เป็นข่าวประชาสัมพันธ์มาจาก เจสันใจโต
โอเค สวัสดีครับ เรากำลังจะขึ้นสะพานประแสสินกันอีกแล้วนะคะ ขากลับเรากลับทางนี้ สวัสดีครับผม เจอเพื่อนๆนักปั่น พี่น้อง ทักทายกัน ปกติ แต่เสียงอาจจะเหนื่อยๆหน่อยเพราะเหนื่อย กำลังขึ้นเนิน ห้าสิบกิโลนะครับ เดี๋ยว ได้เวลากินข้าวแล้ว เดี๋ยวเราแวะ ร้านผัดไทย เจ๊หมวยนะครับ ร้านเก่าๆร้านเก่าที่เรา เคยกิน เป็นไงพี่ป้ายแดงอ่ะ
หน้าตา ผัดไทยเกี๊ยวก็คือเอาเกี๊ยวแทนกุ้ง ตอนแรกผม ผมไปเข้าใจว่าผัดไทยเกี๊ยวคือเอาเกี๊ยวผัดไข่
กลับทางเดิม ที่มาเมื่อเช้านะครับ เลี้ยวขวาตรงหน้าวัด แกงก่ำ ที่เรามากันนะ กับระยะทางห้าสิบสองกิโล ปั่นมาได้ห้าสิบสองกิโลแล้ว
ห้าสิบสองโลกับแสงแดด
ใช่ กับแสงแดด ที่คาดการผิด คาดการว่า จะไม่มีแสงแดด
เป็น
เราจะมาออกไอ้ตรง เทศบาลสุนทรภู่ใช่ไหม ตรงเนี้ย เขาเรียกเทศบาลสุนทรภู่ โอ้ กี่โมงแล้วเนี่ย สิบเอ็ดโมง <laughs> ระยะทางหกสิบหกกิโลนะครับ ก็ เหลืออยู่ประมาณสามโล เราจะถึง สวนสน ที่เราจอดรถเอาไว้ ได้แค่ หกสิบเก้าโล หกสิบเก้าจุดห้า โอเค จบแล้ว วันนี้ ได้ระยะ ก็เจ็ดสิบโลแล้วล่ะครับ ขาดอีกนิดหน่อยอีกสามร้อยเมตร โอเคไว้เจอกันใน อี พี ต่อไปครับ โอเคครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ